วิธีการสำรองข้อมูล และเรียกคืนข้อมูลในไลน์ เมื่อเราเผลอลบทิ้ง จะมีวิธีการทำยังไง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำการตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าไปที่คำว่าหน้าหลัก แตะไปที่หน้าหลักก่อน จากนั้นแตะไปที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบน เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ มาหาคำว่าแชท แตะไปที่คำว่าแชทครับ แล้วเรามาแตะคำว่าสำรองข้อมูล เรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท ไปยัง Google Drive ครับ แตะไป สำรองข้อมูล เรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทนะครับ แล้วก็มาแตะตัวนี้ครับ แตะตัวที่คำว่าบัญชี Google ครับ แตะเข้าไป บัญชี Google นี่เขาให้เลือกบัญชีสำหรับ ไลน์ ครับ ในกรณีที่เรามีบัญชีอีเมลของเรามีแค่บัญชีเดียว แล้วก็ติ๊กไปในเครื่องหมายวงกลมนะครับ เข้าไป หรือใครมีอีเมลหลายๆ อีเมล ก็เลือกอีเมลใดอีเมลหนึ่ง ส่วนทางเราเลือกอีเมลตัวข้างบนครับ ตัวแรกนี่เลย จากนั้นแตะตกลง แล้วก็ได้ผูกบัญชี Google กับ Google Drive เลยครับ แล้วก็มาที่คำว่าสำรองข้อมูลอัตโนมัติ แตะเข้าไปครับ จากนั้นก็สำรองข้อมูลอัตโนมัติ โยกไปครับ โยกสวิตช์เปิด เปิดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ความถี่ครับ แตะไปที่ความถี่ ความถี่ในการสำรองข้อมูล แตะเข้าไป ความถี่ในการสำรองข้อมูลให้เลือกไปที่ทุกวันนะครับ เลือกที่ทุกวัน จากนั้นแตะย้อนกลับครับ แล้วก็เลื่อนมาตัวนี้ครับ แตะย้อนกลับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาที่ Google Drive สำรองข้อมูลไปยัง Google Drive ครับ แตะเข้าไปครับ กำลังสำรองข้อมูลนะครับ สำรองข้อมูลการแชทแล้ว จากนั้นแตะตกลง ย้อนกลับคืนมาครับ ย้อนคืนมา ย้อนคืนมา เข้าสู่ห้องแชทครับ แตะที่ห้องแชท แล้วก็เลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับ สมมติว่าเราเลือกคนนี้ครับ ก็จะมีรูปภาพ วิดีโอนะครับ ประมาณนี้ครับ รูปภาพและวิดีโอ ตอนนี้เราจะทำการลบนะครับ ลบรูปภาพวิดีโอ เพื่อทำการเรียกคืนข้อมูลใหม่ทีหลังนะครับ โดยการแตะรูปภาพแช่ไว้ แตะไปที่คำว่าลบถังขยะ แตะเข้าไป จะมีเครื่องหมายถูกครับ ถูกด้านซ้าย เลือกวิดีโอนะครับ แตะรูปภาพเข้าไปครับวิดีโอ วิดีโอหนึ่ง แล้วก็วิดีโอที่2ครับ ลบ1ภาพและ2วิดีโอครับ แตะแถบสีแดง ลบ3ครับ แตะเข้าไป แล้วแตะคำว่าลบครับ เรียบร้อยแล้วครับ จากที่เราตั้งค่าการสำรองข้อมูลเรียบร้อยครับ เราก็ทำการลบทั้งรูปภาพและวิดีโอ จากนั้นเราก็ไปทำการ กู้คืนครับ กู้คืนรูปภาพและวิดีโอ ไฟล์เอกสารต่างๆ ถ้าเราทำการลบหรือว่าเผลอลบทิ้งครับ แต่ย้อนกลับคืนมาครับ เข้าสู่หน้าหลัก แตะไปที่หน้าหลัก แตะไปที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบน เลื่อนขึ้นไป เลือกหาคำว่าแชทครับ แชทตัวนี้เลย แตะเข้าไป จากนั้นเราก็แตะไปที่คำว่าสำรองข้อมูล เรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทครับ แตะเข้าไป จากนั้นก็เข้าสู่สำรองข้อมูล เรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท เลื่อนขึ้นไปครับ มาดูตัวข้างล่างคำว่าเรียกคืนข้อมูล เรียกคืนข้อมูล แตะเข้าไปครับ กำลังเรียกคืนข้อมูล เรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทแล้วครับ แตะตกลง จากนั้นแตะย้อนคืนมาครับ เพื่อมาดูว่าในการกู้คืนนั้น จะสามารถกู้คืนรูปภาพ วิดีโอ และไฟล์เอกสารต่างๆได้หรือไม่ ครับ แล้วก็แตะไปที่ แชท ห้องแชทนะครับ เข้าห้องแชท มาที่คำว่า เลือกบุคคลที่ว่าเราทำการลบเมื่อกี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เห็นไหมครับ สามารถเรียกคืนข้อมูล รูปภาพ วิดีโอ และไฟล์เอกสารต่างๆ สามารถเรียกคืนได้นะครับ เห็นไหมครับ เราลบรูปภาพนี้ วิดีโอนี้ และอีกหนึ่งวิดีโอ เป็น 2 วิดีโอและ 1 รูปภาพครับ สามารถเรียกคืนได้จริงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ